สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ วันนี้ผมก็จะเดินทางเข้าไปอุดรนะฮะ FC โดยไปอะไรนั้นนะครับ เรามาลุ้นกันดีๆ ว่าผมจะไปทำอะไรนะฮะ FC โอ้ นะครับ ตอนเช้าเนาะนะฮะ ทุกคนก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะครับ ผมก็ไปทำธุระที่อุดร โอ้ นี่นะครับ เช้านี้ ไปกันเลิศ มาถึงแล้วนะฮะ สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ ผมมาทำอะไรนะครับ ผมก็มาหาแฟนนะฮะ FC นัดแฟนไว้นะครับ เรามาเจอกันนะครับ แฟนกำลังไปหาหมออยู่นะครับผม มาตรวจสุขภาพนะฮะ ประจำปีนะฮะ ก็ต้องรอแฟนนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะ คอยดูกันนะครับว่า เจอกันครั้งแรกนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไร ลุ้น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 กันนะครับผม ครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ นะ ก็นั่งรอแฟนนะครับ FC นะ ข้างโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอุดรธานีนะฮะ แฟนก็มาตรวจสุขภาพรอบประจำปีเนาะนะครับ FC ก็เพิ่งคบกันนะครับ นะฮะ เจอกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ FC ก็เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า จะมีท่าทียังไงนะครับ FC จะได้สานสัมพันธ์ต่อหรือไม่นะครับ ก็มาลุ้นกันเนาะนะครับ นี่นะ นั่งรอแฟนที่นี่นะครับ FC ทางนั่งเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ มันต้องโรงพยาบาลนะเนี่ย ด้านหลังเนี่ยนะฮะ FC ตรงนี้คือโรงพยาบาลนะครับเนาะ รอแฟนออกก่อนมา รอแฟนออกมาก่อนเนาะนะฮะ ตั้งแฟนเข้าไปประมาณ 8 โมงนะครับ 8 โมง 9 โมงเนาะ ยังไม่ออกมาเลยนะ กว่าหมอจะเรียกนะครับ ก็นานอยู่ ใกล้ๆ จะเที่ยงแล้วนะครับ เวลาตอนนี้นะฮะ 11:48 นะครับ นะครับ รอนะ รอได้นะครับผม แค่นี้เองนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ FC สะพานโน่น ตรงสะพาน สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็มาเจอแล้วนะครับ FC นี่นะฮะ เธอคนนี้คือ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่รัก วันนี้นะฮะ มาหาหมอบ่
แม่
อันตรวจสุขภาพร่างกายทั่วไปบ่
จ้ะ
แล้วกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
เอ้ายังบ่ถามชื่อ ชื่อหยังเลย
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์นะฮะ ก็ทำงานอยู่ที่อุดรนะครับ แล้วไปพ้อกันได้จั่งใด อาจจะเด้อ นี่หยุดมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ นี่นะครับ ก็มาเจอกันเนาะ ในที่แรกนะครับ กะว่าจะไปดูหนังนะครับ แต่ว่าแฟนเขามาหาหมอนะฮะ ก็เลยไปกินข้าวครับ ช่วงนึงนะครับ ช่วงที่เขาพักเที่ยงนะฮะ ช่วงบ่ายก็จะได้เข้าไปให้หมอตรวจนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ย เสร็จนี่ไปไหน เสร็จเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยเหรอ พิมพ์น่าจะเป็นคนที่อายนิดนึงใช่ไหม อายกล้องแม่นบ่
อายอยู่
นะฮะ ฝากถึงแฟนๆนะ ฝากถึง FC นะ
ต้องบอกก็คือว่า
ที่รัก
อันใด เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยว มันแสงส่อง
นี่นะ นะฮะผมก็นั่งรอแฟนนะครับ ที่หน้าโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ FC ก็เข้าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเนาะก็ แฟนของผมนะครับ ก็มาตรวจนะครับสุขภาพประจำปีนะครับ แต่ช่วงเช้าก็ ยังไม่ได้ตรวจเนาะนะแล้วก็ยังน่าจะเป็นรอบบ่ายนะครับเนาะที่จะได้ตรวจนะครับ แต่ตอนนี้ก็เงียบอยู่นะครับ เพราะว่าถามแฟนแล้วบอกว่าชั้น 3นะครับเนาะต้องรอหมอรออะไรด้วยฮะ FC ก็ถามที่รักว่าเป็นยังไงเนาะที่รักก็บอกว่า น่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละนะครับ บ่าย 2นะครับ จะเสร็จออกมา ถ้าเสร็จออกมานะที่รักจะโทรหา มาดูกันอีกทีว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะคอยลุ้นกันนะครับว่า เป็น ปกติไหมสุขภาพเป็นปกติอะไรต่างๆ ปกติไหมนะฮะ FC คอยติดตามนะครับผม โอเคนะฮะนั่งรอกันครับผม ที่รักนำนะ นำเลยไป วันนี้เราจะมาดูหนังกันใช่ไหม ใช่ไหมที่รัก
ไม่รู้
เอาไม่รู้อะ ไปที่รักขึ้น นำเลย โอเคครับไป เดิน เดิน เดินตามที่รักนะฮะที่รักเดินนำหน้าเนี่ย อันนี้ทางเข้าทางออกนะเนี่ยนะครับ อันนี้ชั้นล่างสุด เข้าห้างนะฮะเข้าห้าง <laughs> ที่รัก ที่รัก
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะฮะ
ทำไม
เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ
ดูหนังเรื่องอะไรครับ
EP นี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ อย่าลืมเด้อครับไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูหนังเรื่องอะไร ฮะ
นะฮะ
ไปดูไปดูไปดูนี่มันบอก
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ดูหนังเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร